ทำข้อนี้ไม่ได้ ไม่ต้องไปสอบจุฬาภรณ์ไปนะครับ อันนี้จะเป็นเลขโดดนะฮะ หลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่ เจ็ดสิบห้า โอ้โห ของตัวเลข หนึ่งจุด สอง ยกกำลัง เจ็ดสิบห้า ก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณกัน เจ็ดสิบห้า ครั้ง เครื่องคิดเลขยังทำไม่ได้เลย โอ้โห เนี่ยทำไงฮะ อยากรู้ว่า ตำแหน่งที่ เจ็ดสิบห้า คือเลขอะไร ศูนย์ถึงเก้า เนี่ย <laughs> วิธีการทำอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นจาก หนึ่งจุดสอง มันยกกำลังหนึ่ง ก็แปลว่ามันเท่ากับ หนึ่งจุดสอง อ่า หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสอง แปลว่า หนึ่งจุดสอง คูณกันสองครั้ง สิบสอง สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมทศนิยมสองตำแหน่ง จึ๊ก อ่า หนึ่งจุดสองสี่ อันนี้ลงท้ายสอง อันนี้ลงท้ายสี่นะ ต่อมา หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสามสิ คูณกันสามครั้ง ก็คูณกับ หนึ่งจุดสี่สี่ อีกรอบนึงอะแหละ คูณกับ หนึ่งจุดสอง มันจะต้องมีค่าเท่าไหร่ครับ อ่า ลองได้ หนึ่งจุดเจ็ดสองแปด ลงท้ายแปด สังเกตไหม เพราะเราเอาสองเนี่ย มาคูณกับสี่นะ ตัวลงท้ายคูณกันจะได้ลงท้ายแปด นี่ไง นี่ไง อ่า ถ้า หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสี่ ได้เท่าไหร่ครับ ก็เพิ่มอีก หนึ่งจุดสอง คูณเข้าไปสิครับ คูณเข้าไปนะครับ สอง สี่ เป็นแปด สอง แปด สิบหก นะฮะ ลงท้ายหก ไม่รู้เลขอะไรฮะ แต่ลงท้ายหกนะฮะ เออ ต่อมาครับ หนึ่งจุดสอง กำลังห้านะครับ หนึ่งจุดสอง คูณกันห้าครั้ง เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะ หนึ่งจุดสอง คูณห้าครั้งได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ก็ลงท้าย ลงท้าย เอาสองคูณกับหกได้สิบสอง ลงท้ายสอง เอ้ย เฮ้ย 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 หนึ่งจุดสอง กำลังหก หนึ่งจุดสอง คูณกันหกครั้ง เดี๋ยวนะ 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 หนึ่งจุดสอง คูณหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าคูณอีกสอง สอง สอง เป็น ลงท้ายนะ ได้สี่ฮะ เฮ้ย สังเกตเห็นไหมมันมีการ วนมาอีกรอบหนึ่ง ตัดครับ นี่ เห็นไหมมันมีสอง สี่ แปด หก สอง สี่ แปด หก แง่ๆเลย โอเคละ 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 ดังนั้น นะ เลขที่เป็นไปได้ มันจะมีแค่ลงท้ายสอง ลงท้ายสี่ ลงท้ายแปด แล้วก็ลงท้ายหก นะฮะ สี่อันนี้ หลักการก็คือนะครับ หลักการก็คือให้เราเอา เอาเลขชี้กำลังนี้แหละ มาหารสี่ มันวนรอบสี่อันนะหารสี่ไป หารสี่แล้วดูว่าเศษเท่าไหร่ ถ้ามันเศษหนึ่ง นะ ถ้าหารสี่แล้วเศษหนึ่งให้ตอบเลขแรกนะฮะอ่าสี่ อ่าหนึ่งหารสี่มันเศษหนึ่งใช่ไหมตอบสอง ถ้าลงท้ายสองเนี่ย อ่าเอาสองตั้งนะฮะเอาสองตั้งแล้วหารสี่ใช่ไหมสี่อะไรสี่ศูนย์ได้ศูนย์นะฮะเศษสองแน่นอนนะฮะชัดเจนเศษสองตอบสี่ เศษอะไรอีก เศษเอ่อเศษสามก็ตอบอะไรครับตอบแปดใช่ไหมใช่ไหมเอาสามตั้ง หารสี่สี่อะไรสี่ศูนย์ได้ศูนย์สี่แล้วเศษสามแน่นอนนะครับ แล้วก็เศษสี่นะฮะเศษสี่หรือลงตัวหรือเศษศูนย์ก็ได้ครับ เศษสี่หารสี่ก็ได้ ลงตัวแหละเศษศูนย์นะครับตอบหกไปนะครับ หารแล้วได้เศษหนึ่งตอบสองเศษสองตอบสี่เศษสามตอบแปดเศษสี่หรือลงตัวตอบอะไรครับ หกไปนะครับอ้าวเจ็ดสิบห้ามา เจ็ดสิบห้าหารสี่สิได้ไหมสี่หนึ่งเป็นสี่ลบกันเหลือสามเติมห้ามาสี่แปด สามสิบสองอ้าวเศษสามดังนั้นข้อนี้ หนึ่งจุดเจ็ดเอ่อหนึ่งจุดสองยกกำลังเจ็ดสิบห้าเนี่ย สุดท้ายแล้วทศนิยมตำแหน่งที่เจ็ดสิบห้า ตัวที่เจ็ดสิบห้านี่คืออะไรนะเศษสามให้ตอบอะไรครับ ตอบแปดนั่นเอง โอเค